โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ mod ดักเกม Dragon Ball นะครับ เทนไทคีนะครับ โหลดโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนโหลดด้วย ผมจะเสนอให้ทุกคนดูนะครับ นี่คือ mod ที่ผมเราโหลดมานะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูเลย อ๋อขอโทษด้วยครับ โอเค ครับผม นี่คือ Dragon Ball ครับ ครับ กดดาวน์โหลด เดี๋ยวครับ เดี๋ยวจะนำเสนอ mod ครับ mod จะทุกคนไปเล่นเลยนะครับ โอเคครับ ที่ผมจะมานำเสนอวันนี้เป็นบาดักนะครับ และโกฮังครับ น้องคุกคุของเรา ก็ค่อนข้างบอกเลยนะครับอ้าวอ๋อ ขออภัยนะครับ มันไม่ใช่ครับ เดี๋ยวนะ อันไหนครับ อันนี้ ครับ อันนี้นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ คือมันสับสนนะครับ ครับ แบบเดิม บาดักครับ ครับ บาดักครับผม มอดนี้ก็ คือโหมันเจ๋งอย่างหนึ่งนะครับ รูปร่าง นี่ ใช่ไหมครับ มอดนี่ครับ มอด นี่ครับ นี่คือมอดครับ ครับ บาดักก็จะ นี่ครับ ดูโกฮังสิครับ โกฮังเป็นซูเปอร์บูไปแล้วครับ ดูสิครับ โกฮังเพื่อนเรา โกฮังก็จะเป็นซูเปอร์บูนะครับ ครับ ก็ จะโหดยิ่งขึ้นนะครับ skill effect ก็ แรงขึ้นครับ ประมาณนี้นะครับ เครื่องผมเร็วครับ แป๊บนึงครับ ขออภัยนะครับ แป๊บ ทำให้มันเร็วขึ้น ผมขี้เกียจรอครับโอเค นี่ดูสิครับ ไปทางไหนก็ได้ครับ อ้าว สวยแล้วครับ อ๋อ ลงได้ครับ ลงได้ขึ้นได้ครับ เดี๋ยวครับอะไร อ๋อ ไม่เป็นไรครับ งง นี่ ได้แล้ว อ้าว ก็งงกับตัว รู้สึกช้าลง เอ๊ะ ลืมบอกไว้นะครับ mod นี้ mod นี้ฮะ mod นี้จะลอยสูงเท่าไหร่ก็ได้นะครับ มันไม่มีจำกัดนะครับ แล้วแต่คนที่ชอบเลยนะครับ นี่ แล้วแต่คนเลยนะครับ ไปตรงไหนลงทะเลได้ด้วยนะ บาดักจะสามารถแปลงซุปเปอร์ไซย่าได้ครับ นี่คือความสามารถของบาดาดักครับ นี่ ผมลืมบอกนะครับ ถ้าใครคิดที่จะเล่นเป็นโกฮังผมรับรองเลย อย่าคิดที่จะกลับร่างเดิมนะครับ ไม่งั้นแปลงใหม่ไม่ได้นะครับ mod นี้ ครับ mod นี้ก็จะ เพราะว่าก็เอฟเฟกต์ดีนะครับ โอเคครับ ทุกคนก็รู้กันแล้วใช่ไหมครับ ยังไม่ใช่เท่านี้นะครับ แปลงได้อีกเยอะเลย แปลงได้ซุปเปอร์บูเลยครับ โอเค ผมจะไปสอนโหลดกันเลยครับ โอเค ก็โหลดที่ 4share เช่นเดิมครับ 4share ครับ ขอไปด้วยนะครับ แป๊บนึงครับ ก็พิมพ์ นี่ครับ mod dragon ball z 10 เนี่ยครับ เดี๋ยวไม่ดู ดูดีๆนะครับ จะเป็นที่เขียนว่า mod dragon ball เทนไคชิแท็กเกิลเทรงนะครับ TAG แหละครับ TAGTEAM ครับ เน็ตผมค่อนข้างช้านิดนึง เอาเป็นว่า เดี๋ยวนะ เนี่ย นี่คือ โปรแกรม เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวมันโหลดช้านิดนึง ผมใช้เน็ตตัวเองอะ ผมขอเน็ตเป็นเน็ตตัวเองครับ ใช้เน็ตตัวเองครับ นี่ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวครับ ขออนุญาตนะครับ ลบแป๊บ 4share เช่นเดิมครับ เข้าที่ 4share ก็พิมพ์ว่า mod dragon ball เทนไคชิ mod นะครับ เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว เริ่มสับสนกับโทรศัพท์ตัวเองละ อ้าว ค้าง โอ้ย ค้างบ่อยมากครับ ขออภัยด้วยครับ 4share เข้าที่ 4share นะฮะ กดดาวน์โหลด เย่ พิมพ์ MOD mod นี่ขึ้นแล้ว mod dragon ball เทน ถ้าใครไม่รู้ก็ค่อยกลับกันเลยนะครับ เครื่องผมมันช้านิดนึงครับ โอเค ปิดเน็ตครับ โอเค จะขึ้นเป็นอย่างนี้ พอคุณโหลดเสร็จ อันแรกเลยครับ อันแรกเลย เนี่ย ก็จะเขียนว่า Dragon Ball Dragon Ball T จุดจุดจุด EAM mod ISO 5มันจะขึ้นอย่างนี้ก็ไปรอนะครับ ก็ไปโหลด WinRAR มาครับ ก็แตกไฟล์ครับ เช่นเดิมครับ พอโหลดทุกคนโหลดเสร็จนะครับ ให้เข้ามาที่ 4share ครับ my 4share มันก็จะขึ้นมันเนี่ย ให้ทุกคนแตกไฟล์นะครับ กด extract here ไปเลยฮะ นี่ แต่เครื่องผมมันแตกไปแล้วนะครับ นี่ก็จะได้นะครับ เป็นอย่างนี้ ให้ทุกคนทำการ เขาเรียกว่า เดี๋ยวคัดก่อน แตก กัดมันก่อน แล้วก็เขียนว่ากด copy ครับ copy ปุ๊บ ย้ายมาครับ เดี๋ยวนะ ย้ายมาที่ PSP ครับ กด save data ตรงนี้ก็ย้ายกดวางไปเลยครับ กดแป้นพิมพ์ตรงด้านบนขวามือครับสุดเลย จะเป็นรูปแป้นที่มันจะเป็นพิมพ์ที่มันจะเป็นแบบใช้เขียนหนังสืออะไรประมาณนี้ครับ พอวางไปปุ๊บ พอวางปุ๊บ ก็ให้ทุกคนมาเข้าที่ Dragon Ball เลยครับ เริ่มแรกมามันจะไม่ได้ มันจะไม่ใช่แบบว่า มันจะไม่ใช่อะไรประมาณนี้ เข้าไปที่ เดี๋ยวครับ แป๊บหนึ่งครับ PSP Save Data เป็นอย่างนี้ โอเค เป็นอย่างนี้นะ ก็กดเล่นตรงนี้เลยครับ ชิวๆ นะครับ พวกนี้ยังเล่นไม่ได้ครับ โอเค ก็พอเข้าใจกันนะครับ My 4share น่ะ จะเป็นขึ้นมาประมาณนี้ครับ หรือไม่ทุกคนก็เก็บที่พึ่งตัวของบิว นี่ก็จะขึ้น ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ